โอ้
ตอนนี้ความสูง 1,412 เมตร
ดู
จากน้ำทะเล อุณหภูมิก็ตอนนี้ก็ประมาณ 25 องศา
นี่เปิ้นฮ้องบ้านหยังก่อ
บ้านหยังนี่ ปางไฮไงเนาะ
เนาะ
ปางไฮ
บ้านเทพเสด็จเนาะ
เทพเสด็จ
นี่มาถึงนี่สว่างละ เมื่อกี้คือ
เที่ยง 21 นะ ตอนนี้นะ ตอนเที่ยงนะเจ้า ถ้าบอก 3-4 โมงแลงบ่ต้องอู้ถึง
อากาศเย็น อากาศ เวลามืดค่ำนี่บ่ดีเดินทางแต๊เนอะ
นี่อะไรจ๊ะ โอ้ ฮิมดอยโฮม
บ้านพัก
บ้านพักฮิมดอย
เหมาะเลย ดู ตางดู รถคดเคี้ยวน่าดู